สวัสดีครับ วันนี้พ่อแบงค์มีบ้านของเล่นหลังใหม่ เป็นแบบสยองขวัญเลยนะเป็นแบบน่ากลัว
นี่กดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้
แต่มันน่ารัก
ใช่ หรือมันน่ากลัวกันแน่
น่ารัก
เราเข้าไปดูไหม ไปครับ เข้าไปดูเลย
อุ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ย เหมือน
ทำไมพวกเรามาแบบนี้อ่ะ
ตัวเราเข้ามาอยู่ในบ้านน่ะ ตัวเราตัวเล็กลงด้วย เฮ้ยทุกคน อ๋อ นี่บิงกับไบร์ทยืนอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
อุ้ย
เราต้องทำยังไงอ่ะเขาให้ไปทางนี้
บ้านหลังนี้ สีสันสวยงามมากเลยอ่ะ
อุ้ยคอม
มีคอมพิวเตอร์ อุ้ย มีทางเดิน อุ้ย เขาบอกลูกศรให้ไปนะ
ใช
ระวังต่กนะ แต่ว่าเหมือนตัวเราเล็กเลยนะ เรามาอยู่ในบ้านของเล่นแล้วอ่ะ
โอ้
ใช่
บ้านสวยมาก
ใช่บ้านเป็น
ใช่
เข้าไปดูในบ้าน
สีชมพู
ว้าวบ้านในนี้สวยมาก
โอ้โห
ดูชั้นบนกัน
เหมือน
เฮ้ย
ทุกคนมันเหมือนบ้านเจ้าหญิงเนาะ ใช่ไหม มันเป็นเหมือนเจ้าหญิงอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ในรูปดูน่ากลัวเหมือนกันนะ ใช่ไหม บิงกับไบร์ทเราต้องไปด้วยกันนะ เผื่อเจออะไรที่สยองขวัญหรือว่าที่แบบน่ากลัว ไปครับไปครับ อุ้ย อุ้ย ลงไปในรูนั้นเลยเหรอ
โอ้
อุ้ย อุ้ย บ้านหลังนี้มันหลังใหญ่อะมีขนม มีคุกกี้มีโดนัท
แต่เราอยากกินนะ เพราะว่าเดี๋ยวมัน อะ เดี๋ยว
เดี๋ยวมียาพิษเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
เพราะเราไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรลงไป
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้เราต้องเดินบนแก้วน้ำชา
เออ เฮ้ยเหมือนข้างล่างเป็นสารพิษเลยอ่ะ
อุ้ยข้างล่างมีกระต่าย ฮะ เป็นสารพิษเหรอ แต่พ่อแบงค์เห็นเป็นกระต่ายนะ แต่เป็นกระต่ายที่ตายแล้วอะเป็นกระต่ายที่เขาทิ้งอะ
เป็นหมี
ไม่มันเป็นตุ๊กตา
ตุ๊กตาหมี
อ๋อเป็นตุ๊กตาทั้งนั้นเลยอุ้ยสารพิษ
พ่อ เหมือนสารพิษเลยอ่ะ
สารพิษลาวาจริงๆด้วย
ว้าย
นั่นไงบิงโดนไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอบิงก่อน ไบร์ทลองหันไปดูบิงซิอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนู้น
อ๋อ บิงกำลังมาแล้วครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บิง บิงมาได้ไหมครับ ตอนนี้เหมือนเราเดินอยู่บนเลโก้เลยทุกคน อุ้ย
ก็เลโก้นั่นน่ะ
แสดงว่าบ้านของเล่นเนี่ยมีของเล่นเยอะมากเลย
แต่ทำไมถามก่อนว่าทำไมเราตัวเล็กลง
ใช่ ทำไมเราตัวเล็กลงอ่ะ
ใช่
บ้านเวทมนต์แน่ๆ เราเข้ามาแล้วกลายเป็น
โห
มดเลยอ่ะ ตัวเท่ามดเลยเนาะ
ใช่ เหมือนเราเป็นมุดเลยอะ
ใช่
เฮ้ย
อุ้ย เราเจอหัวตุ๊กตา หัวตัวตลกครับทุกคน มีเยอะมากเลย นี่ก็เป็นหัวตัวตลก
น่ากลัวจังเลย
อุ้ยเริ่มน่ากลัวเหมือนกันเนาะไบร์ท
ใช่
ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างเหมือนมีโดนัทเยอะเลย
ว้ายมันตก
หูไบร์ทไบร์ทไบร์ทอย่าเพิ่งลงนะ เราลองมองดูสิ ข้างล่างมันกว้างใหญ่มาก ไบร์ทลองมองให้เพื่อนๆดู
ต้องลงไปข้างล่าง
ซูมได้ไหม ซูมออกได้ไหม หู
โอ้
มันมีอะไรมั้งเนี่ย โอ้โห หลังนี้ใหญ่เหมือนกันนะไบร์ท
พี่ไบร์ทมาเร็วตรงนี้ไม่มีอะไร
ข้างล่างเป็นเหมือนเมืองขนมหวาน
ดึง
เฮ้ยมันเหมือนที่เราไปเที่ยวบ้านขนมหวานโอ้ยบิง
ว้าย บิงรอด้วย
เกือบแล้วเกือบไปแล้ว
เฮ้ยตรงนั้นตรงนี้มี
บิงรอด้วย
บิงรอแป๊บนึงตรงนี้เหมือนมี
บิงรอด้วย
เป็นกับดักเลย
ใช่เหมือนกันแบบเลยอะ
บิงรอไปด้วย
บิงรอพี่ไบร์ทด้วยเราต้องไปพร้อมกันไงทุกคน
แป๊บนึงหนูถึงจุด save ก่อน
เราจะได้ช่วยกัน
พี่ไบร์ทมาเร็ว
เฮ้ยเกือบเฮ้ยช็อกโกแลตที่ไบร์ทชอบ
เกือบ ใช่ตรงนี้ก็มีนี่
มีไหม
มา
มาเร็วมาเร็วอุ้ยอันนี้มันหมุนไวขึ้น <laughs> น้องบิงน้องไบร์ทเก่งมาก เราผ่านเมืองขนมหวานไปได้ หูมันมีกับดักพวกเราอุ้ย อุ้ยโดนเหรอบิง <laughs> บิงโดนหรือเปล่า
ยัง
ยังรอดอยู่อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะข้างหน้าเจอบ้านสวยอีกแล้ว
ใช่
หูเขาบอกว่ายินดีต้อนรับ
พ่อเนี้ยหนูไม่อยากเข้าไปอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง ตัวนี้น่ากลัว
เข้าไปไหม
เขาจะขยับหรือเปล่า อ๋อเป็นตุ๊กตาเหรออุ้ยพ่อแบงค์นึกว่าเจอแบบน่ากลัวอีกแล้ว อุ้ยทุกคน
นี่ไปทางนี้
ไปทางไหนน้องไบร์ทไปผิดทาง
ลงมาทางจุด save อะ
อ๋อไปจุดสีเขียว
แล้วก็มองลงมา
นี่เราเจอหลุมลงไปแล้ว
อุ้ยประตูไหนอะมีประตูหลายบานเลยอะ
หู ใช่บ้านหลังนี้นะครับเขาจะหลอกให้เราเข้ามาแน่เลยอ่ะเพราะทุกอย่างมันสวยงามต้องมีเด็กๆหลงเข้ามาบ้างแหละแล้วตอนนี้น้องบิงน้องไบร์ทก็ต้องหาทางออกนะครับ เจอรูเล็กๆแล้วนะครับอุ้ยมีเตียงนอน อุ้ย
อุ้ย
เตียงนอนที่นี่สวยมากเลยอ่ะอุ้ยหน้าเราติดดอกไม้ได้ด้วยไบร์ท อุ้ยตอนนี้เราสองคนหาทางออกไม่ได้
อุ้ย
อุ้ยบิงเจอ ทุกคนบิงเจอแล้ว
กด
อุ้ยเป็นแบบนี้
ไม่
อุ้ยทำไมกลาย
พ่อเล่นหน่อย
เร็วเร็วไบร์ทไป
เราต้องหนี
ใช่ใช่ เอาแล้วครับเขาตามไบร์ทมาแล้วบิงรอดหรือเปล่าอุ้ยเราแอบอยู่ในตู้ อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย
เสียงแมว
เสียงแมวในบิงในนี้มีแมวด้วยเหรอ ไบร์ทลองออกไปดูสิ เหมือนได้ยินเสียงแมวนะ เฮ้ย บิงเข้ามาก่อนบิงอุ้ยทุกคนมันเริ่มน่ากลัวมันเดินผ่านไปผ่านมา อุ้ยแล้วเราต้องไปทางไหนอ่ะ ให้พ่อช่วยไหม
ให้พ่อช่วยหนูก่อน
ไปทางไหนอ่ะ
เราต้องหาทางออก
เหรอ
พ่อเดินเร็วๆ
โอ้ย
นะ
สู้ครับนี่ใช่ใช่ใช่เข้ารูนี้กดปุ่มป่ะ
ไม่ต้องกด
เข้ามาอันนี้ก่อน โอเคในเนี้ยตัวนั้นอ่ะตัวสูงไงมันเข้าไม่ได้ มันชื่อตัวอะไรอะไบร์ทอุ้ยมาแล้วนี่ไงมันคือตัวนี้แหละแต่เขาก็ไม่น่ากลัวนะ
ของพ่อ
นี่เราไงเราไปทางนี้ได้ นี่ พ่อแบงค์รู้แล้วเราต้องไปกดปุ่มสีเขียว
ไม่เรากดไปแล้ว
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไบ ไบ ไบพ่อหนีไม่เป็นเข้านี้ก่อนเหรอ โอเค
พ่อปุ่มสีเขียวมันกดไปแล
เข้าได้ไหมมัน้เข้าได้ไหมมันเข้าไม่ได้
ว เข้าไม่ได้
แล้วเราต้องไปทางไหนอะทุกคน กดปุ่ม
กดไม่ได้
หรอกดไม่ได้กดไปแล้ว งั้นไปดูทางอื่นไหมไบร์ทไปเองเนี่ยไบร์ทไปเก่ง
เราหนูตาย
ถ้าตายก็ไม่เป็นไรเรามีจุด save อุ้ยเขามาอยู่หน้าบ้านเรา อุ้ยผมดูสิ บอกแล้วว่าบ้านหลังของเล่นหลังนี้บ้านของเล่นที่นี่น่ากลัวเหมือนกันนะบิง
เนี่ยตรงนี้
เราออกไม่ได้อะ อุ้ย บิงตอนเนี้ยเขาอยู่ที่บ้านพี่ไบร์ทน้องบิงออกได้แล้วมา
ไม่ใช่มัน
ไม่
มันมีสองตัว
เป็นคนละตัว
มีคนละจอเหรอ เอาแล้วเราจะออกยังไงอะ
ออกเอาพอยังลองออกก่อน
ออกอะไร
ถ้าตายก็ไม่เป็นไร
ไม่ถ้าเราวิ่งออกไปได้ไหม
ได้
อุ้ยดูผมเขาสิผมเขามีอมยิ้มด้วย
กินได้ไหม
เขาวิ่งออกไปเลยนะ หนึ่ง สองสาม ไปไปไปอุ้ยพ่อวิ่งออกไปได้เขาไม่ทำร้ายเรา
เลื่อนเราลดแล้ว
นี่ประตูนี้ได้ไหม
ไม่ได้พ่อ
ไม่ได้ขึ้นบันไดได้ไหมบันไดอะ
ไม่ได้ ไม่ เดี๋ยว
ไปไหน
เดี๋ยวพ่อ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
จะตาย
ไปทางไหนต่อ
ข้าง
ข้างในมันก็ไม่รู้
ในเข้าไปข้างใน
ทางนี้ได้ปะ
พอกัน
โอ้โหห้องครัวห้องครัว
มาแล้ว พ่อเดี๋ยวหนูกดปุ่มมันจะมีปุ่ม
กดปุ่มกดปุ่ม โอเค
โอเค
กดปุ่มแล้วเกิดอะไรขึ้นไหม
เดี๋ยวรอก่อน
ตู้เย็นหรือเปล่าทางออกอยู่ตรงตู้เย็นหรือเปล่า ไม่ได้ อ๋อขึ้นได้ขึ้นได้ไบร์ทเฮ้ยเก่งเก่งโหติดติด โอ้ยเรายังไม่เจอทางออกเลย ไปต่อครับเราต้องหาทางออกให้ได้ อยู่ตรงไหนนะ
เราต้องกดปุ่มพ่อมันอยู่ตรงนั้น
ใช่ไม่มีใครนี่ทางนี้หรือเปล่า
อันนี้เป็นที่หลบ
อ๋อนี่เป็นที่หลบภัย ตรงนี้หรือเปล่านี่ไงกดปุ่ม
ไม่ใช่ไหม
โอเค
เดี๋ยวเข้าไปอยู่ข้างใน
ถ้าเรากดปุ่มให้ครบอ๋อ
เราต้องกดปุ่มให้ครบ
ใช่รู้แล้วเราต้องกดปุ่มให้ครบ
พ่อแล้วหนูว่าพ่อเล่นให้หนู
มาเร็วเดี๋ยวพ่อกดปุ่มให้
พ่อไปกดปุ่มข้างล่างก่อน
ใช่ปุ่มมันอยู่ตรงไหนมั่งไบร์ท นี่อันนี้กดแล้วถ้าเป็นสีเขียวอะ
ใช่ถ้าเป็นสีแดงก็ยังไม่กด
ใช่ ไบร์ทหาปุ่มอีก อู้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  แอบก่อนแอบก่อน ต้องกดปุ่มให้ครบ
อ่ะแอบมา
แอบแอบแอบ
ให้มันไปทางนี้
ไบร์ทมีปุ่มอีกเปล่า
พ่อหนูกลัวว่าตายมันต้องทำใหม่อ่ะ
ไม่เป็นไรทำใหม่ก็ได้ เดี๋ยวพ่อไปหาปุ่มให้กดปุ่มแล้ว อันนี้จุดแอบ มีตรงไหนอีก
เราต้องเดินไปเลยเดี๋ยวเราโดนเพราะว่า
ตรงนี้จุดแอบ
แต่มันก็ดีอยู่นะพอโดนอ่ะเลือดมันลดนิดนึง
มีตรงไหนอีก นี่ไง
เว้ย
ตรงนี้แหละ
ลงไปพอลงไป เย้
เย่ผ่านแล้วผ่านแล้วไบร์ทเร็วเราไปกันต่อ โอ้ตรงนี้เหมือนชิงช้าสวรรค์ โอ้
โอ้
ชิงช้าสวรรค์เราต้องโดดข้ามไปเรื่อยๆครับทุกคนเป็นชิงช้าสวรรค์
ไม่
obby นะครับ
โอ้ ยากอยู่นะ
โอ้ยได้อยู่ใช่ใช่ยากอยู่ยากอยู่
พ่ออยากรู้มันจะทำยาก
ไหนลองดูข้างๆสิมันเป็นยังไงมันเป็นชิงช้าสวรรค์หรือเปล่าอ๋อนี่ไงมันเป็นแบบนี้มันเป็นหมุนหมุนเหมือนกังหันน้ำไปบิงทำได้ไหมครับตรงนี้เป็นกังหันน้ำนะมันไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์ โหมันยากเหมือนกันนะทุกคนใช่ไหม
โอ้ย ใช่มันยากอยู่
กังหันน้ำมันยากไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เราต้องดูจังหวะให้ดี ยัง โอ้ยากยากพ่อลองไหม มาพ่อแบงค์ลองสิพ่อแบงค์ลองดิจังหวะพ่อแบงค์ได้ไหม อุ้ยมันแตะมันเดินแล้วมันก็ล่วงเลยอ่ะ มันยากเหมือนกัน มันต้องให้ขึ้นข้างบนลูก อ๋อตรงนี้มันล่วง
ใช่ถ้าหัน
อ๋อถ้ายืนเฉยๆมันก็ล่วงแล้ว
เราต้องหันไปอย่างนี้ด้วย
ใกล้ได้แล้วพ่อหนูใกล้ถึงแล้ว
อ๋อเราต้องค่อยๆเดิน ใช่ใช่อ๋อบิงทำได้แล้วบายบิงทำได้เราต้องค่อยๆเดิน
พ่อหนูถึงแล้ว
เก่งมากเก่งมากรอน้องบิงด้วย ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบต่อไปเป็นด่านลูกกลิ้งนะครับทุกคน มันจะหมุนเราลงข้างๆ
เฮ้ย
เราต้องรีบกระโดดตลอดเวลาครับเป็นด่านลูกกลิ้งแล้วข้างหน้าเราเหมือนมีพระจันทร์เลยครับ พระจันทร์เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเป็นเหมือนด่านนะครับให้เราผ่านไปทีละอันมันเหวี่ยงมาอีกแล้วไบโดนเสี้ยวพระจันทร์แต่ว่าเราไม่เป็นไรครับเรามีจุด
โว้ย อ๋อไป
save อยู่ ไบระวังเสี้ยวพระจันทร์ อุ้ยบิงผ่านได้ครับทุกคนอีกนิดเดียว น้องบิงใกล้ถึงแล้วบิงอุ้ยมันเป็นเสี้ยวพระจันทร์แต่
พ่อถึงแล
โอ้ย้เก่งเก่งถึงแล้วถึงแล้ว
ว
โอ้
ยากนะ
ยากอยู่ครับทุกคน
ถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวหนูเล่นให้นี่ไงก็จะถึงแล้ว
อีกนิดเดียวไป ไปไปเย
โอ้
้
มีอีกเหรอเนี่ย
อู้มีพระจันทร์เยอะมากเป็นเหมือนแบบว่า เป็นเหมือนบ้านเลยนะเป็นบ้านสีสันสวยงามอีกแล้วข้างหน้า โหมันเป็นลูกกลิ้งเยอะมากเลยนะ ระวังโดนบดนะเป็นลูกกลิ้งบดเนื้อ บิงรอด้วยนะบิงตรง
อุ้ยจ้ะ
บิงตรงนี้มันยาก
จึ๊ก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 
ตรงนี้เป็นทางเดินแบบเล็กอะ
จึ๊ก
โอ้โหน้องไบร์ทเก่งอะน้องไบร์ทต้องมองไว้เลยใช่ไหมว่ามันถึงไหนแล้ว
โอ้
นั่นไง <laughs> น้องบิงโดน
เกือบ
ไบร์ทได้ไหมไบร์ทรอดแล้วตอนนี้เราเหมือนแบบอยู่บนก้อนเมฆอีกแล้วอุ้ยเจอหลุม
ได้ หนาว
อุกกาบาต บิงกำลังมาแล้วไบร์ทอุ้ยบิงอีกทีเดียวเย่
ไม่ใช่อีกทีเดียว
ตรงนี้นะครับเป็นลูกศรนะครับให้เราลงไปในบ่ออีกแล้ว มีจุด save อุ้ยเจอพระจันทร์อีกแล้วอะ
อุ๊ยอันนี้ง่าย
ใช่อันนี้ง่าย
จริงเหรอ ไม่ง่ายนะนั่นไงระวังนะ โหเราไปคู่กันเลยเหรออุ้ยบิงใจถึงบิงใจถึงพึ่งได้มากอุ้ยเจอตุ๊กตา
อุ้ยพ่อ เฮ้ยบิงระวังระวัง
บิงนั่นไงอันนี้เป็นตุ๊กตาเลยอ่ะไบซูมดูสิ
อันนี้ยากอันนี้ยาก เป็นตุ๊กตาทำไมอะพ่อได้รีบไป
อ๋อมันเป็นแบบลอยทุกอย่างในนี้ลอยหมดเลย
แล้วมันก็หมุนด้วยเราต้องรีบไป
เป็นเหมือนสูญญากาศอะขนาดโซฟายังลอยเลยอะของเล่นก็ลอยตุ๊กตาก็ลอย เราต้องรีบไปเหรออุ้ยเปียโนยังลอยอุ้ยลูกศรยังลอยอยู่อะเตียงอันต่อไปเป็นเตียง ไปครับไปครับอยู่บนรูปก็ลอย อุ้ยเจอจุด save แล้วเก่งมากรอน้องด้วยน้องกำลังตามมาแล้ว น้องใจเย็นๆน้องไม่ต้องรีบ ไปครับเอาใจช่วยน้องบิงด้วย
แอร์เย็นมาก
ใช่ เดี๋ยวพ่อเบาแอร์ให้ ทุกคนครับตอนนี้ในเกมนี้เริ่มหนาวมากน้องไบร์ทต้องเอาผ้าห่มมาห่มเลยอ่ะมันหนาวมากเร็วทุกคนผมมาห่มไว้เร็ว มันหนาวใช่เอาแขนออกมาแขนออกมา แขนออกมาห่มประมาณนี้ใช่ผมมาห่มไว้
ทำยังก็หนาว
หนาวสิ <laughs> บ้านของเล่นนี่มันหนาวจริง
ๆเฮ้ยเราใกล้จบแล้ว
เฮ้ยบิงจะผ่านแล้วทุกคนบิงผ่านแล้ว เก่งมากบิงขึ้นคีย์บอร์ดเลยครับ กดเปียโนเลยครับ
ตึน
อุ้ยขึ้นตุ๊กตาตุ๊กตามันหมุน
ถึงแล้ว
เร็ว โอเคต่อไปขึ้นเลโก้ อุ้ยขึ้นแก้วน้ำชาโอ้ย ใบโดนหลอดไฟ
พ่อชนะแล้ว
อุ้ยเก่งมากถึงจุดจบแล้วเหรอ หรืออาจจะมี เฮ้ย
หนูไม่ชอบ
ทุกคน
อันนี้ไม่ต้องกลัว
ทุกคนเป็นบอสเราเจอบอส
ต้องยิงอ่ะ
ใช่
เฮ้ยเอาแล้ว
ไม่เป็นไรตายไม่เป็นไร
เข้าไปแล้วไบร์ทเข้าไปช่วยตอนนี้นะครับเราเจอด่านที่ต้องเจอบอสแล้วเป็นเหมือนหัวหน้านะแต่ว่าเขาน่ารักอยู่นะ ดูสิหน้าเขาน่ารักแต่ก็น่ากลัว แล้วช่วยกันครับ นะครับ โอ้เรายิงเฮ้ยเขาไม่ทำอะไรเรานะ อ๋อเขาโยนอะไรมาเขาโยนอะไรมาไม่รู้ เราต้องหลบ เร็วเร็วเร็วโอ้ยเลือดเขาลดเยอะแล้ว เลือดเราก็ลดนะ ตอนนี้บิงกับไบร์ทสู้กันอยู่ครับอุ้ยเขาโยนอะไรมาอีกแล้ว เขาโยนสีสวยมาเป็นสีใสลุ้งเลยอ่ะเหมือนเป็นโคมลอยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลดแล้วลดแล้วไบร์ทลดแล้ว บิงเก่งบิงเก่ง บิงหลบด้วยใกล้หมดแล้วบิงของเขาใกล้หมดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยบิงเก่ง บิงใกล้แล้วทุกคนบิงใกล้แล้ว อุ้ยเขาเอาอันใหญ่มา อุ้ยอันใหญ่มาอันใหญ่
พ่อ
อุ้ยบิงชนะ
รอดแล้ว
บิงรอดแล้วไบร์ทเร็วอีกนิดนึง ไบร์ทบิงพี่ไบร์ทก็รอดแล้วเย้ทุกคนเรารอดกันหมดเฮ้ยเราดูภาพนี้สิ
แต่มันจะตายเราไม่ตาย
เขาเอาผมมาจับตัวเราอะ
มันจะร่วง
อ๋อ โคมไฟร่วงใส่ ตัวบอสที่เป็นตัวร้ายอุ้ยเราชนะหนาวแล้วหนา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 ว
อุ้ย พ่อดูหนูเต้นสิหนูเต้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่อุ้ยแต่เกมนี้มันยังไม่จบนะเรายังออกไม่ได้
ยังไม่จบยังไม่จบ
ไป
เราต้องเดินผ่านโอ้ศพเดินผ่านศพตัวร้าย
บ๊ายบาย
ตัวร้ายนี่มันเก่งใช่ไหมเลยนะ
บายบาย ใช่แต่เราก็สู้ได้ ตรงนี้มีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเราได้ลงแล้ว โอ
ถึงเส้นชัยแล้ว
้
โอ้
อุ้ยทุกคนถึงเส้นชัย
พ่อดูรูปหนูสิ
เย้ เย้ ทุกคนเราถึงเส้นชัยแล้ว อู้ ถึงถึงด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 ึงโอ้ยสนุกมากๆเกมนี้
ใช่
แต่ทุกคนลองสำรวจเส้นชัยดิเป็นเหมือนห้องนอนเด็กเลยอะ
ไหนอ่ะข้างบน
ข้างล่างอะข้างล่าง
อุ้ยมีห้องด้วย
ใช่เป็นเหมือนห้องนอนเด็กเลย โอ้เส้นชัยนี่มีแต่ของดีมี speed มีกระโดดสูงโอ้โห ทุกคน เรากินน้ำ speed เข้าไปเส้นชัยมีแต่ของดีจริงๆ speed เร็วเร็วมากๆนี่ครับทุกคนบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเล่น
เล็กมาก
ใช่แต่ว่าตอนเราเข้าไปอ่ะมันเยอะไปหมดเลยเนาะ
พ่อเห็นไหมตุ๊กตานั่งอยู่
ใช่บ้านหลังนี้แหละที่เราเข้าไปอ่ะทำไมมันปื๊ดๆอย่างเงี้ยไบร์ทเอายาออกได้ไหม
โอ้ my god
ไม่ให้มัน speed อ่ะ
มันต้องตาย
มันมีอีกเกมหนึ่งด้วย
โอ้ no โอเคครับทุกคน โอเคงั้นเรามาปิดคลิปกันก่อนเนาะคลิปนี้นะครับบ้านของเล่นสนุกมากๆเด็กๆชอบไหมครับ
ค่ะ
ชอบ
เป็นเกม Roblox นะถ้าเป็นชื่อเกมชื่อว่าอะไรอ่ะเผื่อมีคนอยากเล่นอ่ะชื่อเกมนี้ชื่อเกมว่าอะไร
เราเดี๋ยวออกไปให้ดู
เดี๋ยวพ่อเปิดดูให้ ชื่อเกมนี้มีชื่อว่าหนีจากบ้านตุ๊กตาใช่
อ๋อ